มาในประเด็นแรกก็คือตัว Aurora นะครับ ตัว Aurora เนี่ย ทุกคนพอทราบอยู่แล้วว่า ทำทอง แล้วก็ Market Share เนี่ยนะครับค่อยๆมีการฟื้นตัวเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับและในขณะเดียวกันตอนนี้พอเวลาราคาทองมันอยู่แบบนี้ ร้านทองที่อาจจะมีกำลังซื้อต่ำหน่อยไม่มีแบบ ดี อี แล้วก็เข้าถึง Loan Growth กับ Debenture ยากเนี่ย ก็ต้องระมัดระวังเรื่องของการหมุนที่มันไม่ทันเพราะตอนนี้โอ้โห มันเป็นช่วงขาขึ้นแล้วก็เหมือนแบบน้ำขึ้นรีบตักเพราะฉะนั้นบริษัทที่มี Market Share เยอะที่ครองตลาดเยอะนะครับก็จะสามารถ ได้รายได้จากการ turnover ตรงนี้สูง แล้วก็อาจจะนำมาซึ่งเรื่องของการปรับค่ากำเหน็จ นะครับซึ่งเราก็เคยคำนวณไว้คร่าวๆนะครับว่าการปรับค่ากำเหน็จเนี่ย นะครับมันจะส่งผลบวกนะครับประมาณสัก สี่สิบถึงห้าสิบ ล้านบาทบน assumption ที่รายได้ไม่ drop นะแต่ถ้าเพิ่มค่ากำเหน็จแล้วรายได้ drop มันก็จะมันก็จะแบบต่ำกว่าประมาณ สี่สิบ ล้านต่อไตรมาส ออโรร่ากำไรไตรมาสหนึ่งวิ่งอยู่ประมาณสัก สองร้อยห้าสิบถึงสามร้อยห้าสิบ บวกลบก็ถ้าได้ขึ้นมา สี่สิบ ล้านมันก็บวกขึ้นมาค่อนข้างเยอะนะครับ สิบกว่าเปอร์เซ็นต์ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ตามลำดับนะแต่นี่คือเป็น assumption ที่เรายังไม่ได้ใส่นะ แต่ว่าถ้าเรามองไปมากกว่านี้เนี่ยนะครับนั่นก็คือแผนขยายสาขาเขากับพอร์ต loan เขาเนี่ยถามว่าทำได้ค่อนข้างดีโตและดีกว่าเป้าเยอะ นะครับตัว growth ของเขาเนี่ยนะครับ loan growth ของเขาเนี่ยวิ่งจากกรอบบริเวณประมาณ สองพันเจ็ดร้อย เนี่ยวิ่งเป็น หกพันห้าร้อย แล้วแล้วก็การขยายสาขาของเขาในปีนี้คาดการณ์ว่าจะเติบโตจาก สี่ร้อยแปดสิบแปด ขึ้นเป็น หกร้อยสี่สิบสี่ สาขา นะครับก็ใช้คำว่าพอร์ต loan growth โตขึ้นนะครับแล้วก็ในฝั่งของตัว ตัวขยายสาขาโตขึ้นนะครับมี upside ของเรื่องค่ากำเหน็จนะครับแล้วก็ในประเด็นถัดมาเลยนะครับนั่นก็คือเรื่องของตัว credit cost นะครับแล้วก็ อาร์ โอ เอ ของเขานะครับจะสังเกตได้เลยว่าไอ้พอร์ต loan growth ของเขาเนี่ยนะถ้าคุณลองดึงธุรกิจนี้ออกมาเนี่ยแล้วลองเปรียบเทียบกับ finance ตัวอื่นๆอย่าง เอ็ม ที ซี ติดล้อและสวัสดิ์เนี่ยจะสังเกตได้เลยว่าโปรไฟล์ของตัว อาร์ โอ เอ ของเขาเนี่ยทำได้ดีเมื่อเทียบกับกลุ่มเยอะมาก นะครับสูงถึงบริเวณประมาณเกือบๆ หกเปอร์เซ็นต์ สาเหตุหนึ่งก็คือพอเวลาทองคำมัน back เนี่ยความเสี่ยงต่ำเนี่ยนะครับตัว เอ็น พี แอล กับตัว Credit Cost เนี่ยมันต่ำกว่าพวกทะเบียนรถเยอะ นะครับก็เลยเป็นที่มาว่าทำไม Credit Cost ของคนอื่นอยู่สองอยู่สามกว่าของเขาอยู่ศูนย์นะครับ Cost of Fund นะครับของเขาก็อยู่ประมาณ หกจุดเจ็ด นะครับนี่ขนาดแบบตัวเล็กกว่าคนอื่นเยอะนะนะครับแต่ว่าถ้าตัว เอ็ม แอล อาร์ มีการปรับตัวลงจริงนะครับเช่น ดอกเบี้ยในช่วงที่ผ่านมาเริ่มเห็นสัญญาณการลงแล้วแล้วถ้ารอบนี้ลงอีกเนี่ย เอ็ม แอล อาร์ ลดไป ยี่สิบห้า basis point เนี่ยบวกต่อกำไรประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ นะ นะครับก็เลยมองว่าภาพทั้งหมดนี้อาจจะสามารถลุ้นได้ว่าไตรมาสหนึ่ง Aurora มีโอกาสที่จะทำ earnings record high ครับ AURA เคยทำ earnings record high ไว้ในช่วงประมาณไตรมาสสองปีที่ผ่านมา อยู่บริเวณประมาณ สามร้อย กว่าล้าน นะครับ สามร้อย กว่าล้านนะตอนนั้น นะครับ ซึ่งเอ่อตอนเอ่อนั่นแหละครับก็คือคือคือเรามองว่าถ้าเราดูจากคาดการณ์คาดการณ์นะครับราคาทองคำด้วย แล้วก็การหมุน turnover ด้วย แล้วก็พอร์ต loan โตด้วยเนี่ยก็ลุ้นนะครับว่าเอ่อ earning ไตรมาสหนึ่งที่จะมารายงานในไตรมาสสองเนี่ยมีโอกาสทำระดับ record high นะครับซึ่งก็อาจจะใกล้เคียงบวกลบกับบริเวณประมาณ สามร้อยสี่สิบ ล้านบาทบวกลบนะครับนี่คือตัวแรกนะครับแล้วก็ในประเด็นถัดมานะครับก็ต้องบอกว่าเอ่อเรื่องของตัวเซ็ตหนึ่งร้อยแล้วกันนะคือรอบนี้นะครับจะมีการ adjust Gulf กับ InTouch แล้วก็จะมีหุ้นที่อาจจะได้เข้าเซ็ตห้าสิบหรือเซ็ตร้อยซึ่งตอนนี้ตลาดก็ประมาณการกันไว้ว่าอาจจะ วี จี ไอ อาจจะได้เข้าเซ็ตห้าสิบเซ็ตหนึ่งร้อยอาจจะไม่แน่ใจว่าเป็นไทยคมหรือเปล่านะไม่แน่ใจนะเพราะว่ามาการคำนวณของเซ็ตร้อยมันอาจจะดูแบบมี vary แล้วมีตัวสำรองเยอะมันอาจจะคำนวณยากนะครับแต่ว่าถ้ามันเข้าเลยในรอบนี้นะฮะแต่ว่าถ้ามันเป็นรอบในรอบนี้คือเดือนเมษาเลยนะแต่ถ้าเป็นรอบกลางปีเพื่อดู adjust เนี่ยในช่วงไตรมาสเอ่อเอ่อกลางครึ่งปีหลังเนี่ยก็ต้องบอกว่า Aurora มี potential นะแต่อันนี้ต้องบอกก่อนว่าเป็นการคาดการณ์นะครับเป็นการคาดการณ์นะครับก็มีความเสี่ยงในช่วงของการเก็บข้อมูลในช่วงเดือนสี่เดือนห้าอีกไหมมีนะครับแต่ว่าถามว่าเขามีโอกาสในการเข้าไหมก็ต้องบอกว่าตอนนี้อาจจะตอบเร็วเกินไปแต่เท่าที่คำนวณมาเนี่ยเอ่อมันใช้ข้อมูลสิบสองเดือนถูกไหมครับตอนนี้ผ่านไปแล้วเก้าเดือนมันยังอยู่ใน pace ที่มันมีโอกาสในการเข้าอยู่แต่ก็ต้องรอดูเดือนสี่เดือนห้าด้วยนะเพราะฉะนั้นเนี่ย Aurora น่าจะเป็นอีกหนึ่งหุ้นกลางที่ถ้ามันเข้าไปแล้วเนี่ยสถาบันอาจจะเริ่มกลับมาโฟกัสเพิ่มเติมมากขึ้นเพราะปัจจุบันตอนนี้สถาบันก็คือมีสะสมหุ้นตัวนี้น้อยอยู่ส่วนใหญ่ยังเป็น retail แล้วเป็นเจ้าของถือเอง นะครับก็แนะนำเป็นราคาเหมาะสม ยี่สิบบาทสิบ นะครับ